อันนี้คือ JBL Encore นะครับ สัมผัสแรกเลยครับที่ได้ฟังบอกเลยว่าชอบมากนะครับ เบสมันแน่นมากนะครับ ถ้าใครไม่เคยฟัง JBL มาก่อนเนี่ย เราแบบว่ากำลังอยากจะซื้อเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปลองฟังก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่า ผมมาไปลองฟังนะครับ ลำโพงหลักพันนะครับ <coughs> แต่เข้าใจแหละว่าราคามันต่างกันเยอะนะครับ JBL เนี่ยมันหลักหมื่น แล้วก็มีลำโพงหลักพันที่พอใช้งานได้ ถ้าคุณจะใช้ลำโพงที่พอใช้งานได้เนี่ยลำโพงหลักพันน่ะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับผมนะก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ต้องการ ความสนุก ความมันนะของเนื้อเพลงของเสียงเพลงนะครับ ต้องการความปาร์ตี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันต้องมาจบที่ JBL นะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็จะมีลำโพงธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับ ที่เป็นหลักพันนะครับ ที่เป็น party box หลักพันนี่แหละ แต่ถ้ามาเจอ JBL เนี่ยที่เป็น party box ผมบอกเลยว่า มันคนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องเลย JBL เนี่ยจะมีความแน่นของเบสเยอะกว่านะครับ พูดง่ายมันเป็น party box นะคำว่า party box ก็คือเอามาปาร์ตี้เอามาสนุก เอามาร้องเพลง เอามา dance นะครับ เอามาเปิดเพลง EDM เพลงลูกทุ่ง โจ๊ะโจ๊ะอะไรประมาณนั้นนะครับ มันให้เบสที่แบบ ความรู้สึกคือความสนุกสนานคือความปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ผมก็สรุปเลยครับ ถ้าอยากจะซื้อลำโพงปาร์ตี้นะครับ box ถ้าอยากได้ความสนุกความมันแบบมันเลยนะครับ JBL Encore เนี่ยถือว่าโอเคเลย หรือว่าจะเป็น JBL รุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 310 110 นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แต่คุณต้องการราคาไม่แพงมาก ราคาหลักพันนะที่ไม่ได้เกินหมื่นนะครับไม่เกินหมื่น ถามว่าหลักพันใช้งานได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ความมันอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ก็ได้ความมันเหมือนกันนะครับ แต่ feel มันจะคนละเรื่องนะครับ